สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CS Unplugged Computer Science Without a Computer เรียนวิทยาการคำนวณยังไง โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ไปกับคุณครูไข่นุ้ยนะคะ วันนี้นะคะขอนำเสนอกิจกรรม Robot เรียงแก้วค่ะ เจ้า robot จะไปเรียงแก้วยังไงนั้น ติดตามชมเลยค่ะ กิจกรรม robot เรียงแก้วนะคะ เป็นกิจกรรม Unplugged Programming ที่จะทำให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้กระบวนการคิด การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ในรูปแบบของคอมพิวเตอร์ หรือเรียกว่าแนวคิดเชิงคำนวณนั่นเองค่ะ เป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถทำได้ทุกระดับชั้นค่ะ โดยคุณครูนะคะสามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางแก้ว และเพิ่มปริมาณแก้วเข้าไป ให้เหมาะสมและให้ความยากง่ายตามระดับชั้นค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ของกิจกรรมนี้นะคะ 1. นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่งของภาษาโปรแกรมตามที่ออกแบบไว้ หรือเขียนโปรแกรมโดยใช้สัญลักษณ์คำสั่งที่ออกแบบไว้ให้หุ่นยนต์ได้เข้าใจค่ะ 2. นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมได้ 3. นักเรียนตรวจสอบและแก้ไขความผิดพลาดของโปรแกรมได้ 4. นักเรียนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ คำสั่งที่ใช้ควบคุม robot มีดังนี้ ลูกศรชี้ขึ้น คือยกแก้ว ลูกศรชี้ลง คือวางแก้ว ลูกศรชี้ไปทางซ้าย คือเลื่อนไปทางซ้ายครึ่งแก้ว ลูกศรชี้ไปทางขวา คือเลื่อนไปทางขวาครึ่งแก้ว ลูกศรหมุนกลับ คือหมุนแก้ว 90 องศา วงเล็บตัวเลข คือทำซ้ำตามจำนวนตัวเลข ค่ะ ก็มาดูตัวอย่างการวางแก้วนะคะ การเขียนคำสั่งให้เจ้า robot วางแก้วให้ได้ตามรูปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำสั่งแรกนะคะ ให้เรายกแก้วก่อนนะคะ ยกแก้วขึ้นนะคะ เมื่อยกแก้วขึ้นแล้วเราจะเอามาวางไว้ตรงที่แก้วแรกที่จะวางตรงนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะแยกไว้ให้นะคะว่าเป็นตำแหน่งที่แก้วจะวางนะคะ ต่อ1แก้วนะคะ1ช่องต่อ1แก้ว ทีนี้เรายกแล้วนะคะ เราก็ไปใช้คำสั่ง เลื่อนไปทางขวามือนะคะ1ลูกศรจะเลื่อนได้แค่ ครึ่งแก้วเท่านั้นนะคะ เราจะเลื่อนมาฝั่งนี้เราต้องเลื่อนไปทั้งหมด 4 ครั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็นับไปเลยค่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4 ตรงนี้นะคะ แล้วก็วางแก้วค่ะ แล้วก็วางแก้ว แล้วเราก็สั่งให้เจ้า robot นะคะ กลับมาอยู่ที่เดิมก็คือตรงนี้ ก็ไปทางซ้าย มากี่ครั้งนะคะ ก็กลับไปเหมือนเดิมก็คือ 4 ครั้งนะคะ เมื่อเรามายืนอยู่ตรง <laughs> เมื่อมือหุ่นยนต์นะคะ มาอยู่ตรงนี้ เราก็จะใช้คำสั่งยกนะคะ แก้วใบที่2นะคะ ยกขึ้น แล้วเราก็เลื่อนไปทางขวามือนะคะ เพื่อที่จะมาตรงช่องที่2ของแก้วที่2นะคะ ไปเลย ไปทั้งหมด2ครั้งนะคะ เราก็ 1 2 นะคะ ทีนี้ ดูจากภาพโจทย์นะคะ แก้วจะหงายขึ้นนะคะ เราก็ใช้ลูกศรหมุนนะคะ นี่นะคะ หมุนกี่ครั้งคะ ถ้าจะให้หงายขึ้น ลูกศร1ลูกก็คือใช้ 90 องศานะคะ ถ้าเราอยากให้หงายขึ้น เราก็หมุน 2 ครั้งนั่นเอง ถ้าเป็น2ครั้งเราใช้ สัญลักษณ์แทนไปได้เลย ไม่ต้องใช้ซ้ำก็ได้นะคะ ก็เป็น 1 ใช่ไหมคะ 2 หงายขึ้นเสร็จแล้วเราก็วางนะคะ ใช้คำสั่งวางลง วางนะคะ นี้เราก็กลับที่เดิมนะคะ ก็ กลับนะคะ สั่งให้หุ่นยนต์กลับที่เดิมนะคะ เราไม่ต้องใช้คำสั่งทำซ้ำก็ได้นะคะ เพราะมีแค่2อัน ทีนี้แก้วที่3นะคะ เราก็จะยกเหมือนเดิมค่ะ ยกแก้วนะคะ เรายกแก้วขึ้นปึ้งนะคะ ทีนี้เราก็จะ เลื่อนไปทางขวามือ เลื่อนไปกี่ครั้งคะ เพื่อที่จะให้มาอยู่ตรงกลางตรงนี้ เลื่อนไป3ครั้งนั่นเองนะคะ เลื่อนไป3ครั้งก็คือ 1 นะคะ 2 แล้วก็ 3 ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ ลืมกลับนะคะ เราก็ สั่งให้เจ้าหุ่นยนต์กลับทุกครั้งนะคะ กลับมาอยู่ที่เดิมทุกครั้งนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ ตรงที่แก้ววางอยู่นะคะ เราก็เป็นอันเสร็จนะคะ ตัวอย่างในการสั่งนะคะ ใช้ควบคุม robot เจ้า robot ให้วางแก้วตามรูปตามโจทย์ที่ให้มานะคะ
ค่ะก็มาดูตัวอย่างนะคะ สาธิตการใช้แก้วจริงนะคะ จากโจทย์ปัญหาที่1นะคะ เราจะสั่งให้เจ้า robot นะคะ วางแก้วให้ได้ตามรูปนี้เลยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณครูไข่นุ้ยนะคะจะพามาสาธิตการเรียงแก้วนะคะ จากโจทย์ปัญหาที่1นะคะเราจะมาเรียงแก้วตามรูปภาพโดยใช้คำสั่งสั่งหุ่นยนต์ในการเรียงแก้วนะคะตอนนี้ครูนุ้ยก็จะเป็นสมมติว่าตัวเองเป็นหุ่นยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาเสกแก้วกันก่อนเลย แก้วเราที่จะใช้นะคะก็มีอยู่ทั้งหมด3ใบนะคะ ตอนนี้เราจะทำตามโจทย์ก็คือนะคะ ตามโจทย์ที่1นะคะก็คือโจทย์ตามนี้เลย ตามโจทย์นะคะจะแก้วข้างล่างจะคว่ำนะคะทั้ง2แก้วแล้วก็แก้วที่3นะคะที่อยู่ข้างบนจะหงายขึ้นนะคะ เราจะเขียนคำสั่งยังไงมาดูเลยนะคะเราจะเรียงแก้วไว้จุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นของการเรียงแก้วคือเราจะเอาแก้วคว่ำไว้ทางขวามือนะคะอย่างนี้ ค่ะเราก็มาดูคำสั่งนะคะที่จะสั่งให้เลื่อนแก้วไปวางที่จุดที่1นะคะของใบแรกคือวางจุดที่1ตรงนี้นะคะโดยเราก็มีลูกศรนะคะ1ลูกศรชี้ขึ้นนะคะก็คือจับแก้วยกอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายมือ4ครั้งนะคะก็1 2 3 4นะคะแล้วก็ลงเอาลูกศรชี้ลงก็คือวางเลยนะคะ แล้วก็มือก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะแล้วก็เราก็จะเอามือกลับที่เดิมก็คือลูกศรชี้ไปทางขวานะคะ1 2 3 4นะคะ ทีนี้เราจะยกอันแก้วไว้ที่2นะคะก็ลูกศรชี้ขึ้นนะคะ1นะคะแล้วก็ไปทางซ้ายมือ2ครั้งนะคะ1 2แล้วก็วางเลยนะคะลูกศรชี้ลงนะคะวาง ทีนี้ มือก็กลับไปที่เดิมนะคะลูกศร ไปทางขวา2ครั้งนะคะ1 2นะคะค่ะเราก็จะมาเลื่อนแก้วใบที่3กันนะคะ เราก็ใช้ลูกศรคำสั่งแรกนะคะใช้ลูกศรชี้ขึ้นนะคะก็คือยกแก้วเลย1นะคะแล้วก็เราจะเลื่อนไปที่จุดของ ระหว่างแก้วนี้ก็คือเลื่อนไป3ตำแหน่งนะคะเลื่อนไปทางซ้ายนะคะคือ1 2แล้วก็3นะคะ แล้วก็ อีกคำสั่งหนึ่งก็คือการพลิกแก้วนะคะให้แก้วมันหงายขึ้นก็คือใช้ลูกศรหมุนกลับนะคะลูกศรหมุนกลับเนี่ยหนึ่งลูกศรจะเป็น90องศานะคะถ้าเราจะให้แก้วหงายขึ้นเราก็ต้องหมุนลูกศร2ครั้งนะคะก็คือ1 2นะคะเมื่อหงายแก้วเสร็จแล้วเราใช้คำสั่งวางนะคะก็คือลูกศรชี้ลง1นะคะแล้วเราก็สั่งให้แขนเจ้าหุ่นยนต์นะคะกลับที่เดิม เราเลื่อนมาเท่าไหร่เราก็กลับไปจำนวนครั้งเท่านั้นนะคะ1 2 3อันนี้ก็จะเป็นเสร็จอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่ 2 นะคะ โจทย์นี้จะให้คำสั่งมานะคะ แล้วก็ให้หุ่นยนต์วางแก้วให้ได้ตามคำสั่งนะคะ มาดูว่าหุ่นยนต์จะวางแก้วในรูปแบบไหนค่ะ ดูกันเลย
ค่ะเราก็มาดูโจทย์ที่2นะคะ โจทย์ที่2นะคะก็จากโจทย์นะคะก็จะให้คำสั่งมาแล้วเราให้เราวางแก้วนะคะ สั่งให้หุ่นยนต์วางแก้วตามคำสั่งนะคะ ก็มาดูเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ ลูกศรชี้ขึ้นก็คือยกแก้วนะคะ ยกแก้วขึ้นมา แล้วก็หมุน 2 ครั้งก็คือหมุน 90 องศานะคะ 2 ครั้งคือ 1 2 นะคะ แล้วก็ไปทางซ้ายมือ 4 ครั้ง 1 2 3 4 แล้วก็ลูกศรชี้ลง ก็วางนะคะ แล้วก็กลับนะคะ กลับ ไปที่เดิม 4 ครั้ง 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ยกแก้วนะคะ ใบที่2นะคะขึ้นมา แล้วก็ไปที่จุดที่2ก็คือ ไปทางซ้ายมือ 2 ครั้ง 1 2 นะคะ แล้วก็ วางนะคะ แก้ว แล้วก็กลับที่เดิม 2 ครั้ง 1 2แล้วก็มาจับยกแก้วใบที่3นะคะ แล้วก็ไปที่ทางซ้ายมือ 3 ครั้งก็คือ 1 2 3 ตรงนี้แล้วก็วางนะคะ แล้วกลับที่เดิมนะคะ 3 ครั้ง 1 2 3 นะคะ ก็เราก็ทำตามคำสั่งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้รูปแบบการวางแก้วดังนี้นะคะ ค่ะเรามาสรุปรวบยอดของกิจกรรมนี้กันนะคะ กิจกรรม Robot เรียงแก้ว เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เรียนคิดเป็นขั้นตอน เป็นระบบคล้ายกับหุ่นยนต์ โดยมีแก้วเป็นวัตถุที่ช่วยให้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ เป็นการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน โดยสามารถวิเคราะห์ปัญหา แยกแยะปัญหาเป็นปัญหาย่อยๆ เพื่อทำการแก้ไขได้เป็นระบบนะคะ ผ่านการทำกิจกรรมโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะกิจกรรม Robot เรียงแก้วก็จบลงไปแล้วนะคะ เราจะมีแบบทดสอบความรู้ความเข้าใจสำหรับคุณครูนะคะ ก็คือใบงานที่ 1.2.2 นะคะ ที่จะให้ครูไปทำแล้วก็ส่งกลับคืนมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ